เชิญคร
ขอโทษค่ะลูกค้าเชิญค่ะเชิญค่ะ
ับเลขเข้ามาครับสมาชิก
ห้าสิบจัดเลยครับมีทุกแบบ
ค่ะตอนนี้เหลือร้อยเก้าเก้านะคะลูกค้าเซลล์หนักมาก
อันนี้แบบกีฬา โอ้ย ใส่ง่าย
โอ้โอเคค่ะเป๋าไปเลยฟรีๆแถมไม่แขวนไปด้วยงามเด้อค่ะร้านกระเป๋ากับงามเนี่ย
อ้า ว เฮ้ยขายดีแบบนี้ก็ต้องให้รางวัลเจ้าของนี่ ฮ่าอันนี้ก็อยากมีอันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็ต้องใช้อันนี้ก็ต้องพลาดไม่ได้ ว้าว มาแล้วฮ่าฮ่าโอ้โคตรเท่โอ้เป็นตะดังมวนแต่วะเฮ้ยเออนาฬิกาเท่ๆใส่กับคนโกโก้ ว้าย ความใฝ่ฝันบ้าโถสั่งควางมาหลายแถววะไม่ใช่เงินเราจะเหมือนบัญชีแล้ววะเฮ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะเรามีอาชีพของเราอยู่แค่เงินหมดเราก็กลับไปขายรองเท้าต่อฮะฉะนั้นแล้วเราต้องพักเอาแรง เออ เออหิวเขาดิ ยังกินบ่นอ โอ้ย เฮ้ย เกิดอีหยังขึ้นนอเถ่ามากคือมาถูกมายากแท้ คือมิดคือมีแท้นอ ขายบอดีคือตอนนุ่มๆเลยเจ๊งแบบนี้เจ๊ง ไปขายของดีกว่า
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณครับ
แบ่งพร้อมเด้อแบ่งพร้อม
ของเขา
โอ้ยแบ่งพร้อมอย่าเฝ้าใจเย็นๆ
เออ พอดีมีเรื่องสิปรึกษาพอดีเลย
อืม
เมื่อนั้นฝันว่าเจ้าของเถ่าแล้วเจ้าของอยู่บ้านซื่อๆแม่นบ่บ่มีงานเฮ็ดก็ต้องบ่มีเงินพอบ่มีเงินก็บ่มีแนวกินโคตรลำบาก
อืม
โคตรเป็นตาย้านเลยอะเฮาพอมีวิธีวางแผนการเงินตอนเฒ่าให้เฮามีเงินใช้ดูแลเจ้าของมีบ่
มันก็มีอยู่เด้เฮาก็ต้องขยันเฮ็ดงานบ่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ออมเงินอย่างเฮาอ่ะก็ออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช
คืออิหยังอ่ะบ่เคยได้ยินเลย
ก็แบบอาชีพเฮาอ่ะมันเป็นอาชีพอิสระแม่นบ่เฮาก็ต้องวางแผนการเงินดีๆกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชเนี่ยเป็นกองทุนของรัฐที่ให้ความคุ้มครองทั้งเงินฝากแล้วก็ผลตอบแทนเลยเริ่มต้นง่ายๆห้าสิบบาทอย่างตอนเนี้ยดงเด้งอายุยี่สิบห้าปีแล้วแม่นบ่สมมุติว่าดงเด้งสิเริ่มต้นสมัครเดือนนี้สี่ร้อยบาทเดือนหน้ารัฐสมทบให้อีกสองร้อยบาทเลยเด้
รัฐสมทบช่วย
แม่น
โอ้แบบนี้ก็แจ๋วเลยดิ
แม่นแต่ว่าบ่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ต่อปีเด้สมมุติว่าเดือนเนี้ยเราบ่มีเงินออมเดือนหน้าเราสามารถมาออมต่อได้
เฮ้ย
อืม
แบบนี้ก็ดีเลยดิเอ้าแล้วจังซี่เฮาสมัครจังได๋ฮึ
สมัครง่ายๆ เข้าดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น เอส เอฟ ดอท ที เอช ดูรายละเอียดคำนวณผลตอบแทนหรือเงินบำนาญในวัยชราได้ง่ายๆ สัดส่วนการออมสมทบจากรัฐ ยิ่งได้เยอะขึ้นตามช่วงอายุ การออมเป็นสิ่งสำคัญ ออมก่อนรวยกว่า แก่ไปไม่ลำบาก กอช กองทุนการออมแห่งชาติ หรือโทร ศูนย์สอง ศูนย์สี่เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์